สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นป๊อกแป๊กที่เรามาเล่นกับบอทเนี่ยเพราะว่าเราอยากเล่นป๊อกแป๊กอ่ะ ว้าย อีแก่มึงโดนแล้วล่ะ กูปั่นต่อกูไม่รอแล้ว ถ้าเกิดคุณได้เล่นกับบอทเนี่ยคุณจะสามารถใช้อะไรก็ได้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวป๊อกแป๊กขอตัดไปตอนที่กาลาจะปังไฟเสร็จเด้อ ตอนนี้ป๊อแป๊กก็ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวป๊อแป๊กขอดูก่อนว่า hunter อยู่นะวู้เดี๋ยวป๊อแป๊กจะไปปั่นฝั่งนู้นนะ ป๊อแป๊กขอตากไปตอนนี้ป๊อแป๊กกำลังจะไปฝั่งนู้นเด้อ ตอนนี้ป๊อแป๊กก็มาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวป๊อแป๊กขอดู hunter หน่อยสิว่ามันอยู่ไหนว่ามันอยู่ตรงตุ้น ตุกตอนปอแป๊ะปากเป็นปดไปจังเลยปอแป๊ะตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ปอแป๊ะขอตัดตอนที่ปอแป๊ะกำลังจะปั่นเสร็จเตอร์ ตอนนี้ปอแป๊ะก็จะปั่นเสร็จแล้ว อ้าวไม่ คุณโจจะโดนไม่ได้นะคะ ทุกคนเราเจอหลุมแล้วเราโดดลงไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ป้าแป๊ะขอเจอคลิปไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบาย